พลังแห่งคุณธรรมสัตว์สะท้อนในรัตติกาลข้าหลินเซียนขอสาบานต่อสายน้ำนี้ จะคงซื่อสัตย์ในใจ
เดินวิถีเซียน Walking the Immortal Path ตอนที่ 64 ค่ายกลสยบมรรคาทั้ง 8 เจิ้นปาต้าจัน8 วันหลังจากนั้นหลินเยเว่ถูกนำขึ้นลานประหารมีชาวบ้านมากมายมาดูแต่องค์รัชทายาทไม่มาเซียนอาวุโสหานาซิวก็ไม่มามีเพียงขุนนางอยู่คนเดียวที่รอพิพากษาบั่นศีรษะหลินเยเว่ซึ่งคุกเข่านั่งอยู่พร้อมกับเพชฌฆาตใบหน้าหลินเยเว่ช่างดูสงบนิ่งเสียเหลือเกินเขาแอบชำเลืองมองผู้คนไม่เห็นหลินเซียนเสียแล้วเขาก็ได้แต่ยิ้มบางๆคนเกิดมาเดียวดายตายไปก็เดียวดายเช่นกันเขาพึมพำคนเดียว และเมื่อถึงเวลาขุนนางก็สั่งประหารโดยไม่รอเพชฌฆาตเป่าสุราใส่ดาบอันใหญ่คมวับเขายกดาบใหญ่ขึ้นชาวบ้านบางคนมองอย่างตื่นเต้นแต่เด็กและผู้หญิงส่วนมากหลับตาส่วนหลินเยเว่นั้นเขาหลับตาลงอย่างสงบ กึก ทำไมดาบไม่ลงมาตัดศีรษะข้าเพชฌฆาตรออะไร ฟ้า มองฟ้า ชาวบ้านขุนนางและทุกคนแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าหลินเยเว่จึงเงยหน้าขึ้นมอง ปรากฏวงแหวนค่ายกลขนาดใหญ่มากคลุมทั้งเมืองวงแหวนนั้นประกอบด้วยอักขระซับซ้อนถึง8ชั้นแต่ละชั้นมันหมุนสลับกันไปมาและค่อยๆเกิดแรงกดมหาศาลลงที่เมืองหลวงทั้งเมือง หลินเยเว่ยิ้มค่ายกลสยบมรรคาทั้ง8เจิ้นปาต้าจัน หือเจ้าหลินเซียน ไม่นานพวกเซียนพื้นฐานปราณขั้นปลายและแกนปราณขั้นต้นก็ลอยออกมากันหมดทั้งเมืองนับรวมได้เกือบ100คนพวกเขาเหาะขึ้นฟ้าทำลายค่ายกลแต่ไม่สำเร็จบางคนถึงขนาดกระอักเลือดและร่วงลงหลังคาดังโครม แล้วก็ปรากฏชายชุดดำปิดใบหน้าสวมหมวกฟางถือดาบกระโดดขึ้นมาที่ลานประหารอย่างสบายๆส่วนพวกขุนนางทหารและเพชฌฆาตต่างถูกแรงกดของค่ายกลหนักอึ้งจนหมอบลงกับพื้นขยับตัวไม่ได้ จะด่าก็เดี๋ยวค่อยด่า แต่ข้าจะไม่ให้เจ้าตายที่นี่ หลินเซียนในชุดดำใช้ดาบฟันโซ่และไม้ล็อกตัวหลินเยหลุดออกอย่างง่ายดาย หลินเซียนประคองหลินเยเว่แต่ยังไม่ทันกระโดดหนีบนฟ้าก็ปรากฏเซียนขั้นแกนปราณขั้นกลาง3คน เจ้านี่เองตัวการค่ายกลชั่วนั่น มันปล้นนักโทษ ตายซะ พลังปราณสามสายพุ่งเข้าหาหลินเซียนเซียนหมุนจานแห่งโชคชะตาที่รับมาจากชายวาดรูปปรากฏว่าค่ายกลสยบมรรคาทั้ง6วงก็ลงล็อกกันหมดพลังปราณเซียนที่ถูกปล่อยมาหายไปราวกับไม่เคยมีพวกเซียนตกใจมาก หลินเซียนหมุนต่อให้วงแหวนชั้นที่7เข้าที่พวกเซียนทั้งสามก็ร่วงลงตรงลานประหารเพราะทนแรงกดไม่ไหวมีคนหนึ่งหล่นมาใกล้หลินเซียนพอดีหลินเซียนเลยเตะเขาไปหนึ่งทีจุกๆเพราะหมั่นไส้ เจ้านี่เล่นใหญ่จริงนะ หลินเยเว่มองหลินเซียนแล้วหัวเราะเบาๆซึ่งหลินเซียนก็ยักคิ้วให้แล้วประคองร่างหลินเยเว่วิ่งทันที วิ่งไปจนถึงประตูเมืองหลวงแม้พวกทหารจะหมอบลงกับพื้นทั้งหมด แต่ก็มีชายชราคนหนึ่งยืนอย่างมั่นคงยืนขวางประตูเมืองเขาคือหานซิ่วนั่นเอง บ้าระห่ำดีแต่ข้าชอบ ไม่น่าเชื่อว่าเจ้ายังหนุ่มขนาดนี้ฝีมือค่ายกลระดับนี้ในชีวิตข้าเพิ่งเคยเห็นคนหนุ่มเช่นเจ้าทำได้เป็นคนแรก วางนักโทษลงเสียแล้วเข้ามารับใช้ราชสำนักข้าจะช่วยขอร้ององค์รัชทายาทให้เจ้า แล้วสหายข้าล่ะ มันเป็นกบฏ มันต้องตายเจ้าทำใจเสียเถอะเอาตัวเองให้รอดแค่นั้นดีกว่า หลินเซียนมีแววตาเคืองเขาหมุนให้ค่ายกลเข้าล็อกชั้นสุดท้ายชั้นที่8พลังค่ายกลเมื่อสมบูรณ์นั้นยิ่งใหญ่มากยอดหอคอยสูงชิวหลิงพังทลายลงมาสั่นสะเทือนไปทั้งเมืองรวมถึงพระราชวัง เจ้าหนูหยุดไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจหานซิ่วพูด ปล่อยข้าทิ้งไว้เถอะ เจ้ารีบหนีไปหลินเยเว่พูด หลินเซียนไม่พูดพลังค่ายกลสยบบมรักแปดน่ากลัวมากกำแพงเมืองค่อยๆแตกร้าวยอดตำหนักสูงในพระราชวังเริ่มถล่มลงมาบ้านเรือนประชาชนก็สั่นไปมาหลายๆคนถูกพลังค่ายกลกดไว้จนขยับไม่ได้แต่ดีว่ายังไม่มีผู้ใดเสียชีวิต หานซิ่วถอนหายใจเขารวมปราณธาตุน้ำเป็นหอกน้ำแข็ง100หอกพุ่งเข้าใส่หลินเซียน หลินเยเว่เข้ามาบังหน้าหลินเซียนทันที แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นหอกน้ำแข็งทั้งหมดสลายหายไปก่อนจะถึงใบหน้าหลินเยเว่เพียงแค่หนึ่งฝ่ามือ เป็นไปไม่ได้ หานซิ่วทำไมเจ้ายังจัดการไม่ได้ เสียงดังมาจากด้านบนเป็นเซียนหยวนอิงขั้นต้นลอยอยู่โดยไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากค่ายกลเหมือนเซียนคนอื่นๆเลย เมื่อเซียนหยวนอิงลงมาถึงพื้นหานซิ่วก็ทำความเคารพเขามองหน้าหลินเซียนแล้วหันมาพูดกับหานซิ่ว แค่มดสองตัวยังจัดการไม่ได้เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆหานซิ่วคุกเข่าก้มศีรษะโขกกับพื้นหลายครั้งข้าผิดไปแล้ว เซียนหยวนอิงเอาเท้าเหยียบศีรษะหานซิ่วและหมุนฝ่าเท้าบด ราชสำนักสิ้นเปลืองเงินให้เข้าไปแค่ไหน สารเลว ไอ้ขยะ หลินเซียนมองสภาพหานซิ่วศิษย์เขาแล้วสังเวชนี่เขาใช่หานซิ่วผู้สุขุมเรียบร้อยคนนั้นแน่เหรอ เซียนหยวนอิงขั้นต้นผู้นั้นหันมามองหลินเซียนและไม่พูดมากเขาชี้นิ้วขึ้นฟ้าปล่อยพลังปราณเป็นก้อนหินหลายก้อนที่มีแสงสว่างพุ่งขึ้นไปทำลายค่ายกลจนแตกสลายได้อย่างง่ายดายในครั้งเดียว หึกระจอกเขาพูดและใส่แยะยิ้ม ใช่กระจอกกระจอกมากหลินเซียนวางหลินเยเว่ลงและยืนถือดาโบมั่น ข้าคิดเสมอว่าค่ายกลมันไร้ประโยชน์เมื่อเจอคนที่มีระดับสูง ซึ่งมันก็จริง200 ปีก่อนหน้านี้ข้าถึงไม่สนใจมันเลย200 ปี หลินเยเว่และหานซิ่วตกใจกับคำพูดนี้หานซิ่วเริ่มมองชายชุดดำผู้นี้ละเอียดขึ้นรูปร่างผอมสูงนี้ผมสีดำยาวสลวยนี้น้ำเสียงนี้ในกาลเวลาล่วงเลยมายาวนานจนร่างนี้ชราแม้มีผ้าปิดหน้าข้าก็ยังจำท่านได้ลางเลือน ไม่มีทางใช่ท่านอาหานซิ่วอุทานออกมา เซียนหยวนอิงรู้สึกรำคาญเขาปล่อยพลังปราณธาตุดินเป็นก้อนหินแหลมมากมายพุ่งเข้าไปหาหลินเซียน หลินเซียนยกมือข้างเดียวเกิดกำแพงวารีป้องกันทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย กำแพงม่านวารีหานซิ่วพูดเสียงสั่นน้ำตาไหลออกมาจากเบ้าตาข้างหนึ่ง วิชาม่านวารีพิทักษ์ไง เจ้าจำไม่ได้แล้วหรือ ปราณน้ำพิสุทธิ์ของข้าที่ผ่านมาอยู่ดีหรือไม่ หลินเซียนถอดผ้าปิดหน้าออก หานซิ่วเห็นใบหน้านั้นก็เข่าทรุดลงกับพื้น ท่านอาจารย์เขาร้องให้น้ำตาไหลพรากใบหน้าซีดเผือก อาจารย์หลินเยเว่เงยหน้ามองหลินเซียน หลินเซียนเจ้าเป็นเซียนหรือหลินเยว่ถาม ใช่ ข้าเป็นเซียนหลินเซียนตอบแต่ไม่มองหน้าหลินเยเว่เขายังคงจ้องมองเซียนฝั่งตรงข้ามทั้งสองคนตาไม่กระพริบ หานซิ่วร้องให้คลานเข้าไปกอดขาเซียนหยวนอิงขั้นต้นผู้นั้นฮือฮือได้โปรดอย่าทำร้ายอาจารย์ข้า นายท่านฮือฮือ เซียนหยวนอิงสะบัดขาและถีบหน้าหานซิ่วร่างชราของเขาบัดนี้เหมือนเด็กน้อยเขานั่งกอดเข่าและก้มหน้าร้องไห้ เซียนหยวนอิงขั้นต้นมองหลินหน้าเซียน หืออายุแค่200 ปีข้าอยู่มา1,000 ปีแล้วต่อให้เก่งแค่ไหนก็คงไปได้แค่แกนปราณขั้นปลายเท่าไอ้แก่นี่ไม่สิศิษย์ของเจ้า เซียนหยวนอิงรวมพลังธาตุดินรวมพลังปราณธาตุดินมากมายจนทั้งเมืองสั่นบ้านเรือนชาวบ้านบางหลังที่ไม่แข็งแรงก็พังครืนลง เกิดก้อนหินแหลมผุดขึ้นมาจากพื้นบางส่วนอยู่บนฟ้าเตรียมที่จะตกลงมาราวสายฝนและบางส่วนพุ่งมารอบทิศ หินแหลมนับหมื่นก้อนพุ่งเข้าหาหลินเซียนชาวบ้านและทหารบริเวณนั้นถูกหินแหลมที่พุ่งนั้นแทงเสียชีวิตไปหลายสิบคน ตายซะไอ้ขยะ หานซิ่วและหลินเยเว่หลับตาเซียนหยวนอิงใส่ยยิ้มสะใจ หลินเซียนเอาหมวกฟางออกและปล่อยดาบตกลงพื้น ตอนแรกข้าคิดว่าแค่จะสั่งสอนเจ้านิดหน่อยโทษฐานที่เจ้าถีบศิษย์ข้า แต่นี่เจ้าฆ่าหมดแม้แต่มนุษย์ที่ไม่รู้อิโนอิเหน่ด้วย แล้วไงวะตายซะไอ้มดเซียนหยวนอิงตะคอกใส่หินแหลมพุ่งมาจนใกล้ถึงหลินเซียนและหลินเยเว่จากทุกทิศ หลินเซียนหลับตาเขาหวนคิดถึงเซียนหยวนอิงปราณไฟนรกที่เขาเคยสู้กันคนนั้นชายหยวนอิงคนนี้มาแบบเดียวกันเลยมันฆ่าคนโดยไม่มีสำนึกผิดอะไร เซียนพวกนี้บรรลุมาได้ด้วยยาด้วยวิธีการโกงไม่เดินเส้นตรงฝึกจากเต๋ามัวแต่หลงระเริงกับพลังปรามหาศาลนั่น ไม่แปลกที่มันอายุ 1,000 ปีแล้วยังย่ำอยู่แค่หยวนอิงขั้นต้น ตูมหินแหลมทั้งหมดพุ่งเข้าใส่หลินเซียนและระบิดเป็นควันคลุ้ง หานซิ่วปล่อนโฮงร้องให้เสียใจอย่างหนักในขณะที่เซียนหยวนอิงธาตุดินยิ้มดีใจ แต่เมื่อฝุ่นควันจางลงมันก็ตกใจเพราะหลินเซียนยังคงยืนอยู่ที่เดิมไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่น้อยหลินเยเว่ก็ด้วย แค่มดจริงๆหลินเซียนผู้เซียนหยวนอิงเริ่มเหงื่อไหลความกลัวเข้าคืบคลาน จ่าเจ้าก็หยวนอิงหรือ หลินเซียนมองหน้ามัน ฮะว่าไงนะภาษามดของเจ้าข้าฟังไม่รู้เรื่อง หลินเซียนปลดปล่อยทารกวิญญาณปีศาจออกมาคราวนี้มันสยายปีกทั้งหกออกและถือเคียวยมโลกระดับ5ไว้ในมือดวงตาแดงก่ำน่ากลัวเหลือเกิน ทารกปีศาจใช้สองมือจับเหวี่ยงเคียวยมโลกเคียวนั้นค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเคียวยาวจนกรีดกำแพงเมืองขาดและพังถล่มลงมาแล้วก็ตัดเข้าที่กลางตัวเซียนหยวนอิงผู้นั้น มันร้องอย่างโหยหวนก่อนที่ร่างมันจะแห้งกรังกลายเป็นซากศพเจ้าทารกวิญญาณปีศาจยังทำท่าสูบลมเข้าปากปรากฏทารกวิญญาณของเซียนหยวนอิงนั้นร้องหนีตายแต่ไม่พ้นถูกมันกลืนกินเข้าไปในปากกินคำเดียวหมดทั้งตัวเลย มดก็ต้องตายอย่างมด หลินเซียนสถบก่อนที่จะเก็บทารกปีศาจเข้าในจิตเต๋าของตน เขามองมาทางหานซิ่วยื่นมือข้างหนึ่งออกละอองหยดน้ำพิสุทธิ์ออกจากร่างหานซิ่วและพุ่งกลับคืนมาสู่หลินเซียน เจ้าไม่คู่ควรได้หยดน้ำพิสุทธิ์ที่ข้ารักที่สุดศิษย์ข้า หานซิ่วนั่งร้องให้ดวงตาแดงก่ำหลินเซียนกำลังจะเรียกปราณเกล็ดหิมะน้ำแข็งกลับแต่หลินเยเว่ก็ทักท้วงขึ้นมา เดี๋ยวหลินเซียนข้าขอถามเจ้าสักข้อ ที่เจ้าลงโทษศิษย์เจ้าเพราะสาเหตุอะไร ก็เขากลายเป็นคนใหญ่คนโตแต่ตามน้ำเอาใจผู้มีอำนาจหลงในลาภยศไม่มีคุณธรรมไม่สนใจทำเพื่อสังคม แล้วตอนนั้นเจ้าสอนเขาเจ้าสอนสิ่งใด หลินเซียนสะอึกกับคำพูดหลินเยเว่ใช่ ข้าเน้นสอนแค่เขาฝึกฝนปราณเพื่อเลื่อนระดับเซียนให้ได้สูงสูง เป็นตัวข้าเองที่อบรมเขาในวัยเยาว์ให้ทำเพื่อตัวเองต้องเก่งต้องก้าวหน้าต้องเหนือผู้อื่น ข้าไม่เคยเน้นสอนให้เขาทำเพื่อผู้อื่นเลย เมื่อหลินเยเว่เห็นหลินเซียนอ้ำอึ้งเขาจึงพูดต่อ เขาก็เป็นแบบที่เจ้าสอนมาแล้วนี่ยังไงล่ะ หลินเซียนรู้สึกว่าตนเองก็ผิด ตอนที่หานซิ่วยังเป็นเพียงเด็กที่มีจิตใจบริสุทธิ์ข้าเองก็มีส่วนผิดที่รังสรรค์ผ้าขาวผืนนั้นให้กลายมาเป็นสภาพเช่นนี้ หลินเซียนลดมือลงเขาพูดกับหานซิ่ว อาจารย์จะยังเหลือปราณเกล็ดน้ำค้างหิมะนี้ไว้ให้เจ้า ข้าเองก็มีส่วนผิดที่ทำให้เจ้าเป็นเช่นนี้ทั้งเจ้าและข้าพวกเราปรับปรุงตัวเถิดศิษย์ข้า หานซิ่วก้มศีรษะและโขกลงกับพื้นพลางร้องไห้ขอบคุณท่านอาจารย์ฮือฮือ หลินเซียนหันมามองหลินเยเว่เขาช่วยประคองและพาเดินออกประตูเมือง ข้านึกว่าเจ้าจะพาข้าเหาะไปแบบเซียนคนอื่นซะอีก หลินเยเว่พูดแซว เราเดินมา ก็เดินกลับนี่แหละ เจ้ากับข้ามันคนแซ่หลินก็ต้องถึกๆทนๆแบบนี้แหละไหนเจ้าบอกเองว่าเจ้าเป็นกระบือหลินเซียนพูดและพยายามจะเบ่งกล้ามแขน หลินเยเว่มองหน้าเขาแล้วหัวเราะเบาๆแล้วพวกเขาก็ค่อยๆเดินจากเมืองหลวงไปจนลับตา